How are you today, first? Pineapple is bigger.
Tomato is smaller than Chinese pepper.
Okay, very good.
Hello everyone, I'm Jirapan Dongto. You can call me Muay. I am one of the young guide for Wat Sao Thong Kao School under supervision of พระนครศรีอยุธยา Primary Educational Service Area Office 1 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรพันธ์ ด้วงโต นักเรียนในกิจกรรมยังไกด์โรงเรียนวัดเสาธงเก่าถึงสุขประชาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วิหารหลวง The Grand Vihan is the size of 11 rooms, 19 by 53 meters. A big Buddha image made of a clay.
การแพร่ระบาดของโควิดนะคะทำให้พวกเราไม่สามารถออกทำกิจกรรมยังไกด์ได้ค่ะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดค่ะ และที่สำคัญคือไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะ พวกเราได้ออกทำกิจกรรมยังไกด์การเดือนละครั้ง เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ค่ะ โดยผู้อำนวยการและครูประจำชั้นพามาค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันหนูชอบมากค่ะเวลาที่ออกทำกิจกรรมยังไกด์เพราะเราได้ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ ได้แยกวิหาร ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆทำให้พวกเราได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ตั้งแต่มีโควิดมานะคะ เราก็ไม่ได้ไปทำกิจกรรมอีกเลยค่ะ และตอนนี้เราต้องเรียนอยู่ที่บ้านทำให้ไม่ได้ไปออกไปทำกิจกรรมเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็พวกหนูเสียดายโอกาสนี้มากๆเลยค่ะ แต่ก็เข้าใจกับสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ
ได้พวกคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆ ครับที่เราไม่เคยรู้เลย แต่เราก็ได้รู้ครับ
ก็ดีขึ้นนะครับ จากตอนแรกไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่
My name is Panyapha Ueta. My nickname is Pakai.